สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็ได้มาถึงนาแล้วนะคะ หลังจากที่ไปส่งนะคะ คุณย่าพานะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะ ป้าอรก็ออกมานานะคะ ออกมานา ก็มารถสามล้อนะคะ สามล้อปู่นะคะนี่นะคะ ที่ป้าอรจอดไว้นู่นนะคะ เพราะว่าป้าอรเติมน้ำมันใส่เต็มถังนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ ป้าอรซื้อน้ำมันมาสองร้อยนะคะ ป้าอรก็เลยวิ่งไปส่งคุณย่าพาแล้วก็วิ่งกลับมานาอีกนะคะ เพื่อที่จะมาให้นะคะ อาหารน้องไก่นะคะ อาหารน้องไก่ป้านะคะ นี่นะคะ ป้าก็ให้อาหารน้องไก่ป้าแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะเดินรดต้นไม้นะคะ ก่อนที่จะกลับนะคะ ขณะนี้ก็เวลาใกล้จะห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ใกล้จะห้าโมงเย็นแล้ว เดี๋ยวป้าก็ จะเดินรดต้นไม้นะคะ ต่อ หลังจากให้อาหารน้องไก่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณ เอฟ ซี ป้าอรก็มามาให้อาหารน้องไก่แล้วก็มาเปลี่ยนน้ำให้น้องไก่เนาะค่ะเนาะ ก็ตอนเย็นแล้วนะคะเนาะตอนเย็นแล้ว หลังจากไปบ้านนะคะ ไปบ้านจำปาดงมาก็พาคุณย่าพานะคะ ไปอำเภอวานรนิวาสนะคะ แล้วก็ได้กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ มาถึงบ้านวังเยี่ยม สกลนครนะคะ อย่างปลอดภัยแล้วป้าอรก็ได้ส่งคุณย่าพาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวป้าอรให้ดูน้องไก่ของป้าอรก่อนนะคะ คุณ เอฟ ซี อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอ้ายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขออีนางเอ๋ย ให้อาหารตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะเดินรดต้นไม้นะคะ หลังจากที่ให้อาหารน้องไก่เรียบร้อยแล้ว ก็จะรดต้นฝรั่งกิมจูแล้วก็ต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะที่ป้าออนปลูกไว้นะคะ ก็จนกว่าจะได้เวลากลับเนาะ ก็คงจะเป็นเย็นๆนะคะคุณ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ใกล้จะห้าโมงเย็นแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี ก็ขอบคุณนะคะคุณ เอฟ ซี ดูคลิปป้าออนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้แดดจ้าเลยนะคะคุณ เอฟ ซี ฝนก็ไม่ตกนะคะทุกท่าน เอ้ย น้ำก็ไม่มี จะได้ดำนาหรือเปล่าเนาะปีนี้เนาะ รอแล้วรออีกนะคะทุกคน รอให้ฝนตกนะคะทุกคน ก็ยังไม่ตกนะคะ ก็ยังไม่ตก ที่นาลุงพลนะคะ น้ำก็เยอะนะคะ ก็เยอะ นาป้าออนไม่มีน้ำเลย ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ ช่องป้าออนนะคะนี่นะคะ หลังจากพาคุณย่าพานะคะไปจำปาดงมาแล้ว ป้าออนก็ต้องมาให้อาหารน้องไก่นะคะตามหลักเนาะ นี่ก็จะห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ก็มาทำหน้าที่ของป้าออนต่อค่ะทุกคน ก็งานหลักของป้าออนเนาะ ก็เลี้ยงไก่นะคะแล้วก็ปลูกต้นไม้แล้วก็จะทำนานะคะ ก็รอฟ้ารอฝนอยู่นะคะคุณ เอฟ ซี ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะครอบครัววิภานะคะทุกคนนะคะ ก็ได้กำลังใจจากคุณ เอฟ ซี นะคะก็ เราก็มีกำลังใจที่จะเดินหน้าต่อนะคะ ดูน้องไก่ป้าออนนะคะ บางตัวก็กินนะคะบางตัวก็ไม่กินเนาะ ก็อาหารที่ป้าออนให้ก็มีหัวอาหารนะคะแล้วก็ข้าวปลายนะคะ แล้วก็ลำนะคะผสมผสานกันนะคะ ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ